ผมชอบโลมาอีกอย่างหนึ่งฮะคือการที่ free spin เนี่ยมัน stack ไปเรื่อยๆได้นะฮะเนี่ยฮะเนี่ย stack free spin สอง combo แล้วเฮ้ย เดี๋ยว กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายตอนนี้เราอยู่กับช่องเฮียนนท์คลองแปดนะครับและนี่เป็นอีกเกมนึงฮะที่ผมอยากจะเล่น bet เยอะๆนะครับตอนนี้ผมเล่นอยู่ที่ Joker หนึ่งสองสามหรือ Joker Gaming นะครับโอ้โหพูดผิดพูดผิด <laughs> นี่ครับเรามาดูยอด bet ฮะ สูงสุดนี่ สองพันสี่ร้อย นะผมจะเล่นที่ โอ้ยเลยเลยเลย เก้าร้อยน่าจะแพงไปนะเดี๋ยวผมขอ ลดลงอีกครึ่งหนึ่งเลยแล้วกันฮะอ่าโอเคมีสี่ร้อยห้าสิบครับผมจะเล่นที่สี่ร้อยห้าสิบแล้วกันฮะหนึ่งร้อยครั้งเช่นเดิมฮะ ไปครับ รอบนี้ไม่ขออะไรมากนะขอแค่กำไรก็ก็ โอ้นึกว่ามา <laughs> กำลังจะแบบตื่นเต้นเลย อ่าหกร้อยฮะเอ้ยถือพอได้นะฮะรอบนี้ผมไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเข้าโบนัสนะฮะขอแค่ได้กำไรเอ่อใช้เขาเรียกว่าใช้ไปก็โอเคแล้วนะฮะ แล้วขอไม่จมทุนก็พอฮะอืมยังไงสิอู้สามร้อย จริงๆผมชอบโรมาเอ้า โอ้โหนึกว่าจะได้องุ่นนะฮะผมชอบโรมาอีกอย่างหนึ่งฮะคือการที่ free spin เนี่ยมัน stack ไปเรื่อยๆได้นะฮะเนี่ยฮะเนี่ย stack free spin สอง combo แล้วเฮ้ย เดี๋ยว มับ สี่พันสาม มับ free spin ห้าครั้งฮะ โอ้โห big win สี่พันห้า เลิกได้แล้วอ่ะ <laughs> หมุนแป๊บเดียวอ่ะ ไปฮะ free spin ห้าครั้งนะฮะอันนี้คือกำไรเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย ก็โอเคฮะจริงๆก็เลิกจริงๆเราเล่นแค่นี้ฮะวันหนึ่งเราเล่นแค่นี้เราเลิกฮะเราได้กำไรเราไม่เสียด้วยนะฮะถอนสบายๆฮะ อ่าเอ้ย ห้าพันเจ็ดร้อย จากไหนอะอ๋อรวมของเก่าตกใจนึกว่าได้อีก ห้าพันเจ็ดร้อย <laughs> อ่าครั้งสุดท้ายฮะโอ้หกพันหกร้อยฮะ หกพันหกร้อยฮะ ดูดิ เออไอเล่น bet สูงๆมันดีอย่างนี้นี่เองอ่ะ <laughs> เดี๋ยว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  หยุดก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอหยุดก่อนนะฮะหกร้อยฮะ ขอหยุดก่อนฮะ อ่ะตะกี้กดไม่หยุดนะ <laughs> อ่ะครับก็กำไรจริงๆก็กำไร ห้าพัน นะถ้าไม่นับเศษห้าสิบที่เสียไปนะช่วงนี้ดวงดีก็คือเราหมุนค่อยๆหมุนวันละรอบอย่างเงี้ยก็โอเคเหมือนกันนะแต่ว่าเราต้องโปะทุนไปนิดนึงนะถ้าวันนี้เราเสียเราก็เลิกนะฮะแล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาเล่นใหม่ฮะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ช่องเฮียนนท์คลองแปดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ